สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมา นำเสนอนะครับหูฟังในงบประมาณ 1,000 บาทนะครับกับเจ้า Auglamour นะครับ AT200 นะครับเป็นหูฟัง จากประเทศจีนนะครับเป็นหูฟัง True Wireless นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องเจ้านี่กันนะครับ เรามาดูภายนอกกันก่อนดีกว่านะครับภายนอกก็เป็น กระดาษแข็งนะครับ เคลือบมันเหมือนหูฟังจีนทั่วไปเลยนะครับก็จะแข็งๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ผมได้มาเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ มาดูสเปคด้านหลังนะครับจะเขียนไว้ว่าเป็น AT200 นะครับ Playtime 4+12 hour นะครับแล้วก็ Charging นะครับน้อยกว่า 2 ชั่วโมง แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่ 300 มิลลิแอมป์ซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็น ตัวเคสชาร์จน่าจะเคสชาร์จนะครับ เพราะว่าตัวหูฟังไม่น่าจะ เก็บประจุได้มากขนาดนั้นนะครับแล้วก็แกะกล่องเลยนะครับในกล่องมีตัวหูฟังนะครับห่อใส่ถุง พลาสติก เล็กๆนะครับเอาวางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ข้างในเป็นตรงนี้เป็นโฟมนะครับ ดึงออกได้เลย แน่นนะครับแน่น มี จุกหูฟังนะครับเป็น จุกโฟมนะครับ จุกโฟมทั้งหมดเลยนะครับมีให้มาทั้งหมดกี่คู่เนี่ย 1 2 3 4 4 คู่ด้วยกันนะครับ สำหรับใครหูเล็กหูใหญ่นะครับเปลี่ยนได้ แน่นอน แล้วก็มีสาย USB Type A to USB Type C นะครับตัวนี้เป็น เจ้าตัวนี้นะครับก็ได้ Type C นะครับยอดฮิตกันเลยทีเดียวถูกอกถูกใจคนไทยนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่เราอ่านกันประจำนะครับคู่มือ1ใบ คู่มือเป็น ภาษาจีน กับอังกฤษ ก็ถือว่าดีนะครับมีภาษาอังกฤษให้ ส่วนตัวผมเก็บลงกล่องครับผม หูฟังนะครับ ขนาด เล็กกระทัดรัดนะครับ เล็กมากดูจากมือนะครับ เทียบดู เล็กมากนะครับ จริงๆ ตัวนี้เป็นหูฟัง True Wireless ตัวแรกของผมเลยนะครับ ปกติใช้เป็นหูฟังสายนะครับ มาดูตรงนี้ก็ capacity 500 มิลลิแอมป์นะครับ เป็นบลูทูธ 5 โอเค เดี๋ยวมา พูดถึงสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นหูฟัง True Wireless นะครับ เป็น มาตรฐานกันน้ำ IPX5 ด้วยนะครับ จริงๆ IPX5 ไม่ใช่มาตรฐานกันน้ำนะครับ เราถือว่าเป็นกันน้ำระดับ IPX5 แล้วกันนะครับ เป็น ปุ่มสัมผัสนะครับ แล้วก็เป็น Driver Dynamic นะครับ แบตเตอรี่ใช้งานประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ชาร์จได้อีกประมาณ 3-4 รอบนะครับ ก็รวมๆ 16 ชั่วโมงนะครับ ใช้ชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ใช้งานได้ทั้งวันนะครับ ก็มาดู ข้างในนะครับ เป็นหูฟัง ผมได้มาเป็นสีขาวนะครับ สวยงามAuglamour AT200 นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด สี่สีด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ มีสีดำ สีชมพู สีขาว แล้วก็ สีฟ้านะครับ ส่วนตัวผมได้สีขาวมา รู้สึกว่าสวยมากนะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะทั้งคู่นะครับ แล้วก็ตรงเคสก็จะมีเหมือนกันนะครับ เวลาชาร์จ เวลาใช้ง่ายๆครับ ดึงออกมา แค่นี้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับมือถือได้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะใช้ข้างเดียวก็ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ โยนลงกล่องได้เลย นะครับ ใช้ข้างเดียว ไม่ใช้ก็ โยนลงกล่องฟุ๊บ เก็บใส่กล่องได้เลยนะครับ พลาสติกนะครับ เป็น เหมือนพลาสติกผสมนะครับ เหมือนพลาสติกผสมยาง ก็ จะลื่นก็ไม่ลื่น จะเหนียวก็ไม่เหนียว ก็ถือว่าวัสดุก็ดูดีนะครับ ดูดีดูดี แม่เหล็กตรงนี้ก็ดูดแรงนะครับ ไม่กองแกงนะครับ อาจจะฟังเสียงแบบ ดูเหมือนจะกองแกงนะครับ แต่มันค่อนข้างหนานะครับ หนาเลย ตัวแม่เหล็ก ก็เหนียวแน่นครับ ไม่ออกนะครับ แน่นมาก ก็ประมาณนี้นะครับ กับเจ้า Auglamour AT200 ครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ ผมใช้งานมา 1 วันแล้วนะครับ ก็เลยเอามา review ให้ฟัง เสียงของตัวนี้ก็จะออกแนวกลางๆนะครับ ไม่ได้โดดเด่นหรือหวือหวาอะไรมากมายนะครับ เบสทำได้ดีนะครับ ลงลึกได้ระดับหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าลงลึกได้ระดับหนึ่งนะ แล้วก็เสียงกลางก็มาโอเคนะครับ ส่วนเสียงแหลมก็ จะมี เล็กๆนะครับที่ยังไปไม่สุด แล้วก็เสียงร้องนี่ก็ ถือว่าทำได้ดีนะครับ ส่วนใหญ่ตัวนี้จะเน้นไปทางเสียงเบสแล้วก็เสียงกลางนะครับ ส่วนตัวยังไม่เคยใช้ True Wireless นะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยชินกับเสียงแหลมเท่าไหร่ ชอบเสียงแหลมของสายมากกว่า แล้วก็ถือว่าทำได้ดีนะครับในราคา 990 บาทนะครับ ถ้าสงสัยนะครับ ผมใช้สายตัวไหนก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น KZ ES4 กับสาย Premium Plus เหรอ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้เบสลึก เสียงร้องชัดแจ๋ว นะครับ ปกติใช้ตัวนี้ แล้วก็ย้ายมาตัวนี้จะได้สะดวกมากขึ้น ก็เสียงก็ประมาณทำได้ประมาณ 70% ของสายนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ใครอยากได้ก็ สั่งซื้อนะครับทาง ช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วประเทศ <laughs> ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ก็หาซื้อหาโค้ดลดอะไรกันได้นะครับ ตัวผมตัวนี้ผมได้มา 960 บาท แล้วก็ได้ coin อีก 200 นะครับ เป็นช่วงโปร 7 เดือน 7 วันที่ 7 เดือน 7 นะครับ ก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ ก็สิริราคาประมาณ 700 บาทนะครับ ได้ขนาดนี้ผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เวลาใส่อะไรเนี่ย แน่นนะครับ เรามาพูดถึง ข้อเสียกันบ้างนะครับ ที่ผมใช้มานะ มันจะมีสัญญาณรบกวนนะครับ เวลาคือผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเปิด hotspot บ่อยนะครับ ผมใช้กับ คอมพิวเตอร์นะครับ ก็เวลาปล่อย hotspot นะครับ จะไม่สามารถใช้หูฟังได้เลย คือสัญญาณมันจะรบกวนกันอย่างมากเลยนะครับ คือฟังไม่รู้เรื่องนะครับ มันกระตุกมากไม่ได้เลยนะครับ ถ้าจะฟังต้องปิด hotspot นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอลาทุกคนไปก่อนกับเจ้า Auglamour AT200 ครับผม บาย